ครับสวัสดีพี่น้อง FC สุผู้สุคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้แอดเดินทางมานะครับ วัดป่านะครับ ครับที่เก่าที่เดิมตั้งแต่ แอดเดินทางมานะครับ พี่น้อง FC ครับมาขอแนวทาง ลาวพัฒนานะครับ พี่น้อง FC ครับมื้อนี้ แอดที่เดินทาง เข้าไปนะครับ ขอแนวทางกับ พระอาจารย์คือเก่าเนาะครับเนาะ ครับพี่น้อง FC เก่าจำได้นะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ ในช่วงระยะ ค่ำคืน ปี ที่ผ่านมาเนาะครับเนาะแอดก็ เดินทางมานะครับก็มา ทำพิธีนะครับ กับพระอาจารย์เนาะครับเนาะมาขอแนวทาง รัฐบาลไทยกับลาวพัฒนา นะครับ พี่น้อง FC ครับ เอาพี่น้อง FC ครับจีพาพี่น้องเข้าเดินทางเข้าไป อยู่ พุ่มต้น มหาโพธิ์นะครับ พี่น้อง FC ครับต้นโพธิ์ใหญ่ที่แอดเคย มาถ่ายทำให้พี่น้องเฮานะครับ ครับพี่น้อง FC ที่เขามาใหม่เนาะครับเนาะที่ยังพันรู้นะครับ สำหรับแนวทางมื้อนี้ก็ สิตามเป็น รัฐบาลไทยนะครับ พี่น้อง FC ให้พี่ให้น้องเฮานำนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ ครับพระอาจารย์เพิ่นขอแนวทางลาวพัฒนานะครับค่ำคืนนี้ เป็นเลขจุดธูปนะครับ พี่น้อง ครับเป็นเลขจุดธูป ครับพระอาจารย์เพิ่นทำพิธีแล้วเนาะครับเนาะ แอดก็รออยู่ข้างนอกนะครับ พี่น้อง ครับทำพิธี จุดธูป ขอแนวทางลาวพัฒนาสิได้ตัวใดเนาะครับเนาะครับจังเขาไปเบิ่งไปชม นำกันนะครับ พี่น้องสิเป็นเลขธูปเด้อพี่น้องสิ ครับไม่ใช่เลขสูตรนะครับ เป็นเลขธูปนะครับ ครับมื้อนี้แอดอยู่ มาจุดธูปไหว้บูชานะครับ องค์ปู่องค์ย่านะครับ ที่ วัดที่แอดจะสร้างองค์พระเมียธรณีนะครับเนาะมื้อนี้เป็นคำ เป็นวันพระนะครับ ครับพระจันทร์เต็มดวงนะครับมื้อนี้สองเซตเป็นขึ้นนะครับ ขึ้น15ค่ำนะครับคิดว่า นะครับเป็นวัน แอดก็ยังพันในเบื้องปฏิทินได้พี่น้องซี่ครับ ครับนี่คือศาล ปู่ย่านะครับศาลพระภูมิปู่ย่าวัดสามัคคีธรรมนะครับเพิ่นเคยให้โชคให้ลาภมา จนพวกแอดได้สร้างศาลขึ้นมาให้ปู่กับย่านะครับ ได้มาอัญเชิญปู่ย่านะครับได้บวงสรวงใหญ่พร้อมนะครับอยู่จุดนี้เนาะครับเนาะ อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในวัด มาประทับอยู่หม่องนี้นะครับ พี่น้อง FC ครับเป็น อยู่นี่ก็เป็นโพ่นใหญ่นะครับโพ่นใหญ่เราก็เครือเถาวัลย์ใหญ่ ครับ บรรยากาศแอดก็อยู่ผู้เดียวนะครับพี่น้อง FC แต่ว่าแอดก็เคยมาแล้วเนาะครับเนาะก็เลย ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะเพราะว่า เพื่อตามแนวทางให้พี่น้องเฮาอยู่แล้วนะครับ ครับถ้า เฮาย่านนะครับเฮาก็ มาบ่ได้เนาะครับเนาะสำหรับเรื่องนี้ก็ บ่ได้ประมาทพลาดพลั้งอิหยังทั้งสิ้นเนาะครับเพราะว่าแอดเคารพ ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่ทุกสถานที่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเฮาเดินทางไปไสมาไสเพิ่นก็ต้องคุ้มครองเฮาอยู่แล้วเนาะครับเนาะ ครับโดยเฉพาะองค์พระแม่ธรณีนะครับแอดเดินทางไปไสมาไส ก็กล่าวเพิ่นก่อนนะครับเนาะกล่าวให้แม่ธรณีนำคุ้มนำครองนะครับพี่น้อง ไปเบิ่งแนวทางนะครับ ลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันศุกร์นะครับ ที่14ที่จะถึงนี้เนาะครับเนาะ ครับพระอาจารย์มันจุดธูปแล้วนะครับแอด ขออนุญาตออกมาคุยอยู่ทางนอกก่อนเพราะว่าเพิ่นทำพิธีเนาะครับเนาะ ครับพระอาจารย์เพิ่นจุดธูปนะครับอยู่หน้าคลองนะครับ เพราะว่าเพิ่นทำวัดทุกมื้อเนาะครับเนาะพระอาจารย์เพิ่นจะทำวัดทุกมื้อ ครับเพราะว่า บ่ได้เกี่ยวว่าอยู่ในพรรษาหรือว่านอกพรรษานะครับพระอาจารย์เพิ่นจะ ทำวัดทุกวันทุกมื้อเลยเนาะครับเนาะบ่ว่าสิเป็นมื้อวันธรรมดานะครับ ถือว่าเพิ่นเคียงคักนะครับพี่น้องซี่เอา คันเคียงคักแล้วนะครับตัวเลขก็ต้องมาต้องปังนะครับเนาะ ไปพี่น้องเข้าไปเบิ่งไปชมนำกัน ครับนี่คืออยู่วัดป่าเด้อพี่น้องซี่ ครับอยู่หน้าคลองเนาะนะครับ เพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นจะนั่ง ทำวัดอยู่หม่องนี้จุดนี้เนาะครับเนาะ ครับเพิ่นก็เลยจุดธูป ขอโชคขอลาภมาฝากพี่น้อง FC เฮานะครับเป็นแนวทางลาวพัฒนานะครับพี่น้อง FC ครับบ่แม่นเลขสูตรเด้อพี่น้องนะครับ ไม่ใช่เลขสูตรนะครับเป็นเลขจุดธูปนะครับ พี่น้อง FC เป็นเลขตัวใดคอมเมนต์มานะครับเนาะ ส่วนแอดนะครับเห็นเป็นเลข <coughs> ครับเห็นเป็นเลข 4นะครับพี่น้อง FC เห็นเป็นเลข 4แล้วก็เลข 1ชัดเจนนะครับ แต่ว่า ตัวอยู่เครื่องนะครับ ครับตัวอยู่เครื่องนี่แอดก็ บอกการันตีว่าเป็นตัวใดนะครับ สรุปเนาะครับเนาะเอาแต่ตัวชัดเจนก็คือเลข4กับเลข1ก็พอนะครับ ครับ เอาพี่น้องอย่าลืมนะครับวิ่ง4กับ1เนาะครับเนาะ ครับจับคู่กับ4 1นะครับ เอาเขียนๆเน้นๆเท่านี้ละพี่น้อง FC ครับสำหรับแนวทาง ลาวพัฒนาค่ำคืนนี้นะครับพี่น้อง FC เอาให้โชคให้หมานให้เฮงให้ปัง กันสุผู้สุคนสวัสดีครับ